สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้นะคะที่เจ็ดของวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ นักเรียนเปิดหนังสืออ่านในหน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะซึ่งนักเรียนจะต้อง นักเรียนจะต้องอ่านบทกลอนตาม แบบตามครูหรือไม่ก็ฟังครูอ่านไปก่อนแล้วก็มาฝึกอ่านเอานะคะเพราะว่า เพราะว่าครูเนี่ยจะให้นักเรียน อัดใส่วิดีโอนะคะอ่านทำนองเสนาะอันนี้อัดใส่วิดีโอเพื่อเป็นคะแนนสอบปลายภาคปลายภาคเลยนะคะอันนี้คือปลายภาคแล้วนะคะไม่ใช่ปลายภาคอันนี้ปลายภาคเรียนที่สองไม่ใช่ปลายภาคเรียนที่หนึ่งแล้วนะคะปลายภาคเรียนที่หนึ่งทำไปแล้วนะคะอันนี้ปลายภาคเรียนที่สองนะคะ นักเรียนฟังนะคะ ฉะนั้นก็ขอแรงนะนักคุ้ม ให้เจ้าอยู่ควบคุมทัพใหญ่ ตัวกูจะปลอมแปลงไป กระทั่งสุโขทัยธานินจะแต่งกายให้เหมือนคนไทย เล็ดลอดดอดไปสมทวิล ลี้ลับเหมือนกับกูดำดินคงจะได้เสร็จสิ้นดังจินดาตัวเจ้าจงคุมคนไกล พักแรมอยู่ใน แนวป่าเมื่อกูเสร็จกิจ จะกลับมานำโยธาทัพ กลับนครอ่าอันนี้เป็นเรื่องของพระร่วงนะคะ อ่านักเรียนดูนะคะเป็นเรื่องของพระร่วงพระร่วงอันนี้เป็น <coughs> ครูลืมบอกไปนะคะว่าเป็นบทละครคำกร นะเรื่องพระร่วงเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ โดยจัดแปลงมาจากบทละครเรื่องพระร่วงนะคะเพื่อให้ เพื่อให้สมาชิกเสือป่ารักษาดินแดนใช้แสดงละครนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าทรงพระราชนิพนธ์คำว่าพระราชนิพนธ์แปลว่าแต่งนะคะ แปลว่าแต่งนะคะแต่งให้นะคะอ่านักเรียนมาดูนะคะ นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ก็จะมีตอนท้ายอีกนะคะที่จะเล่าให้นักเรียนฟังอ่านักเรียนดูเขาบอกว่านักคุ้มคุมทัพขอมนะคะคอยพญาเดโชอยู่ในป่าแต่ถูกนางจันมารดาของพระร่วงคิดอุบายนำชาวเมืองละโวรอบเข้าโจมตีตอนดึกสงัดในขณะที่พวกขอมหลับอยู่ทัพขอมจึงพ่ายแพ้ยับเยินนะคะหลังอันบทกลนี้นี่คือบทกลนี้นะคะบทกลตะกี้คือกำลังปลอมตัวบทกลนี้คือ อันพหลพลไทยนั้นใจกล้า แต่ว่าเพลงศาสตราไม่แข็งครั้ง อันจะยกเข้าโหมรวมกำลัง ดูยังไม่เหมาะ แน่ไซ ควรเราจะยกเดินค่อยๆ ไปคอยอยู่ใน ป่าใหญ่ ใกล้ที่พักพหลพลไก ของขอมนั้นใสและคอยที จนถึงเวลาดึกสงัด ฟังถนัดว่ามันหลับ เต็มที่ เราจึงค่อยโหมโจมตี โดยพวกภัยลีมิทันรู้ นี่ตอนนี้นะคะ อ่าต่อไป อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูฝ่ายพระยาเดโชก็ปลอมตัวเป็นคนไทยไปตามหาพระร่วงที่วัดพระบรมมหา พระบรมธาตุในเมืองสุโขทัยซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ พบว่าพระร่วงกำลังบวชผนวดแปลว่าบวชนะคะเป็นภิกษุกำลังกวาดลานวัดอยู่พระยาเดโชไม่รู้จักพระร่วงจึงเข้าไปถามหานะดังบทประพันธ์นี้ว่า ประทานโทษโปรดด้วยเถิดเจ้าค่ะ ข้ามหาพระร่วงผู้เป็นใหญ่ ตู่ข้านี้เป็นคนไทย มาไกลจากละโว ธานี ทราบว่าพ่อเมืองของข้าเจ้า เข้ามาผนวดอยู่ที่นี่ ตู่ข้าจงรัก ภักดีหวังที่จะกราบพระบาทา แม้ว่าพระร่วงเธอปานี บางที่จะรับไปเป็นข้า ขอท่านจงได้เมตตา จงโปรดช่วยพาข้าไป อ่า ตอนนี้นะคะบอกแล้วนะคะเป็นตอนที่พระยาเดโชปลอมตัวมาเป็นคนไทยแล้วก็ตามหาพระร่วงที่เมืองสุโขทัยนะเพราะพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่นะคะ มา แล้วเรียนดูนะคะ พระร่วงรู้ทันทีเลยว่าไอ้ขอมเนี่ยปลอมตัวมาเพื่อจะจับตนจึงให้ศิษย์วัดเนี่ยจับตัวไอ้พญาเดโชเนี่ยไว้และให้ในมั่นคุมตัวพญาเดโชส่งกลับไปให้ไอ้ท้าวพันธุมะพันธุมบดีโดย ไม่ได้ทำอันตรายแต่ประการใด ด้วยเมตตาว่าพญาเดโชปฏิบัติตามคำสั่งของนายขณะนั้นกษัตริย์ผู้ครองเมืองสุโขทัยสวรรคตพอดีนะคะกรมการเมืองสุโขทัยชื่นชมในคุณธรรมของ คุณธรรมและพระบารมีของพระร่วงจึงอัญเชิญพระร่วงขึ้นเป็นกษัตริย์ครองเมืองสุโขทัยดังบทประพันธ์นี้ว่า <coughs> ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บงกชมาศปกเกล้าเกศา ข้าขอกราบทูลพระกรุณา ทราบฝ่าพระบาทพระภูธร ข้าเจ้าเสนาพฤตรามาตย์ อีกทั้งทวยราชสโมสร และยอบนอบเสียนถวายก่อนทูลวอนพระองค์ผู้ทรงทัน ขอเชิญพระองค์ขึ้นทรงราชทะเริงอาจสุโขทัยรังสรรค์ เพื่อผดุงไพร่ฟ้าประชานัน เกษมสันทั่วแคว้นแดนไทยขอเชิญจันลงแหล่งล่า เป็นสง่าดังดวงมณีใส พระเกียรติเกลิกแคว้นแดนไกล ถวยไทยพึ่งโพธิสมภารเห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นตอนที่เออ คนไทยก็แบบอัญเชิญพระร่วงนะคะ ให้มาเป็น ที่ปกครองนะคะก็บอกว่าบทละครนะคะบทละครคำกรเรื่องพระร่วงนี้เป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าหลายด้าน ด้านประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าความเป็นอยู่ของชาวไทยก่อนสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีคุณค่าทางปัญญาแสดงถึงลักษณะนิสัยและคุณธรรมของผู้นำที่พึงมีได้แก่สติปัญญาไหวพริบความเฉลียวฉลาดความรักและความห่วงใยประชาราษฎร์ความกล้าหาญเสียสละความเมตตาการรู้จักให้อภัยและคุณค่าที่สำคัญที่สุดคือคุณค่าด้านอารมณ์ซึ่งก่อให้เกิดพลังความสามัคคีความรักชาติดังคำกรในตอนท้ายของบทละครนะคะ อ่าที่มันมีเพลงว่าไทยรวมกำลังตั้งมั่นจะสามารถป้องกันขันแข็งถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรงมายุแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงไทยเราอย่าผานญาติร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทยจงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมืองให้นานาภาษาเขานิยมชมเกียรติยศฟูเฟื่องช่วยกันบำรุงความรุ่งเรืองให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกาช่วยกันเต็มใจใฝ่พดุงบำรุงทั้งชาติศาสนาให้อยู่จนสิ้นดินฟ้าวัฒนาเถิดไทยใช่โย อ่ะต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคะนักเรียนไปฝึกอ่านบทกลอนนะคะแล้วก็อาจใส่วิดีโอไมครูหนึ่งบทกลอนเท่านั้นนะคะจะสั้นยาวไม่เป็นไรนะคะส่งภายในวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้ครูขอบอกคำว่าสวัสดีค่ะ